สิบ เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนทาโร่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่ง อุลตร้าแมนทาโร่เป็นนักรบคนแรกและคนเดียวที่ไม่ได้เลือกร่างสถิตด้วยตัวเอง แต่ถูกเจ้าแม่อุลตร้าเลือกไว้ให้
สอง อุลตร้าแมนทาโร่ได้ถูกวางบทให้ปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนเลโอแต่เนื่องด้วยสัญญาของนักแสดงหมดลงจึงถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย
สาม ลำแสงสโตเลียมของอุลตร้าแมนทาโร่ไม่ได้ตั้งฉากเป็นรูปบวกกับรูปตัว L เป็นเพราะว่าต้องปล่อยลำแสงออกจากมือทั้งสองข้างของเขา
สี่ เมื่อทาโร่ชาร์จพลังลำแสงสโตเลียมร่างกายของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งแต่เมื่อตอนที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเราก็จะไม่สามารถมองเห็นได้อีกเพราะนิตยสารในเวลานั้นอธิบายไว้ว่าที่ไม่มีลำแสงเพราะการพัฒนาทักษะของตัวอุลตร้าแมนหรือแท้ที่จริงแล้วคือการขี้เกียจตัดต่อของทีมงานนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสทาโร่ก็ชาร์จพลังเป็นสีรุ้งเหมือนเช่นเคย
ห้า อุลตร้าแมนทาโร่มีลักษณะคล้ายคลึงกับอุลตร้าเซเว่นเพราะเป็นญาติพี่น้องทางสายเลือด
หก อุลตร้าแมนทาโร่สามารถกำจัดศัตรูก่อนคัลเลอร์ไทเมอร์จะเปลี่ยนสีได้เกือบทุกครั้ง
เจ็ด การกระโดดโลดโผนของอุลตร้าแมนทาโร่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอุลตร้าแมนเอท
แปด อุลตร้าแมนทาโร่เป็นโชวะอุลตร้าแมนเพียงคนเดียวที่มีภาพยนตร์เรื่องราวในสมัยเด็ก
เก้า อุลตร้าแมนทาโร่เป็นอุลตร้าแมนที่มีนักเรียนมากที่สุดและให้คำปรึกษากับอุลตร้าแมนเบบี้อูดและอุลตร้าแมนกิงกราก
สิบ อุลตร้าแมนทาโร่และอุลตร้าแมนแปดสิบเป็นสองตัวละครพี่น้องอุลตร้าที่ไม่ได้ปรากฏในภาพยนตร์อุลตร้าแมนซาก้า
อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนแชร์ครบ ห้าพัน ล้าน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 คนเมื่อไหร่ เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยเอาหลอดเนี่ยไปดูดขี้ในห้องน้ำ
และผมเนี่ยก็จะให้คุณมอสไปดูดเยี่ยวของผมต่อไป
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย